เอ่อสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ มาพบกับเกมอ่า Planetbase จริงๆตอนแรกเนี่ยผมกะจะเลิกแล้วไปแล้วจะได้ไปทำงานต่อ ทีนี้นั่งดูไปเนี่ย รีมันนึกเอ้ยอย่า เกือบไปแล้ว อ่าก็คือเล่นไปเล่นมาเนี่ยก็ เอาสักหน่อย นะเล่นอีกสักทีนึง อีกสักชั่วโมงแล้วกันสักครึ่งชั่วโมงก็ยังดี เล่นเมื่อกี้เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนมีตก โอ้โห เกือบไป ถ้าถามว่า เฮ้ย ทำไมสร้างอย่างนี้ ทั้งๆที่แบบสร้างลิงก์อันเดียวก็ได้ ถูกไหม ก็คือถ้าเกิดเนี่ย ตรงนี้เนี่ยผมจะทำให้มันเป็นโซน backup ยาวมาจนสุดตรงนี้เลย คือผมจะพยายามลิงก์ ให้มันเข้าหากันให้เยอะสุด สมมุติว่าอุกกาบาตร่วงใส่ตัวนี้ อย่างน้อยมันมีอีกเส้นทางนึง คือ เราทำเล้าให้มันเรียบร้อยแล้ว เล้านี่ไม่ได้ถึงเล้าหมูเล้าไก่นะ คือหมายถึงว่า อ่า เหมือน ความหมายเหมือนกับคำ เหมือนกับเส้นทาง อะไรประมาณนั้น ก็คือเหมือนกับว่ามีทางทางเลือกทางแยกให้อีกแยกนึง อะไรประมาณนั้น จริงถ้าตรงเนี้ยลิงก์กันได้ ผมก็อยากจะเล้าไปหานะ แต่มันไม่ได้ดิ เนี่ยถ้าเกตดินตรงนี้ได้นะ แจ่ม ทีนี้ตอนนี้เนี่ยเรื่องไฟเนี่ยผมว่าถ้าทำโซลาร์เซลล์มันก็จะดูดไฟได้เฉพาะตอนเช้า ส่วนลมเนี่ยเอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้ คือสร้างไปก็เปลือง ถ้าอย่างนั้นเนี่ยยังไงเนี่ยตอนเช้าเนี่ยมันปั่นได้เกือบสามร้อยอยู่ละ คือ ก็ทำเป็น backup ดีกว่า อย่างน้อยคือแบบ สิบยี่สิบตัวทำไปเลย ยังไงสุดยังไงมันมันใช้ ใช้ทีแม่งสูบไปจนหมดอะ คือตอนเนี้ยทั้งคืนถ้ามันไม่ทำไม่ทำอะไรเลยเนี่ย เกือบเกือบหมดนะ ผมถึงมาสร้างเพิ่มอีกสองตัวตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าทำ landing pad เอาไว้เนี่ย มันจะมีผลดีอะไรไหม คือมันจะมีการโจมตีอะไรหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ตอนเช้าเราผลิตได้เกือบสามร้อย ก็ให้มันสูบตรงนี้ แต่เมื่อนั่นไง จิบหายแล้ว สายลิงก์ กันเหนียว เพราะว่ามันมีปืนเลเซอร์ด้วย ก็ไม่แน่ใจ ถ้า ถ้าจะทำปืนเลเซอร์จริงๆนะ ผมว่าจะเปลี่ยน ย้ายแพดมาอยู่ตรงนี้ให้หมด แต่ตอนเนี้ยประเด็นคือเนี่ย ไอเนี้ยเราสร้างไว้เยอะเกิน เพราะตอนนั้นเนี่ยเราขาดแคลนไอ้นี่มากถูกไหม แต่เราจะพยายามเก็บเอาไว้แล้วจะ จะใช้วิธีแบบ ทำ store เพิ่ม แต่ตอนนี้ก็ได้เวลาทำแล้วล่ะ เหล็กจะพอไหมเนี่ย พอพอพอ เอ่อ ห้องเก็บของ ห้องเก็บของ เจ็ด โอ้โห ไม่พอวะ คือเหมือนผมเคยเล่น The Sims นะ แล้วผมเนี่ยชอบเป็น เป็นโรคจิต คือทุกห้องเนี่ยมันจะต้องมีประตูเชื่อมต่อกัน สมมุติว่าทำห้องเป็นสี่ห้องถูกไหม อ่า บนซ้าย บนขวา บนซ้าย แล้วก็ล่างซ้ายล่างขวา ผมจะต้องทำประตูอ่ะมาติดกัน คือให้ทุกห้องเนี่ยมันติดกัน ก็เลยมีแรงบ่นบอกมาว่า มึงจะสร้างทำไมเยอะแยะนักหนา แต่ที่ให้มันเดินอ้อมนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกเปลืองตังค์ แต่พอมาเจอเกมนี้เนี่ย คือแบบ แนวคิดกูแบบ ดีที่สุดแล้ว work ที่สุดแล้วล่ะ ก็เลย นะ ก็ทำแบบนี้แหละดีละ คือตอนแรกเนี่ยผมไม่รู้ว่าไอ้ ไอ้สีฟ้าเนี่ยมันคืออะไร พอผมมาเปิดอันนี้เนี่ย มันน่าจะเป็น ไอเทมพิเศษ นะ เป็นทิช อ่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่คงจะต้องเปิดรับพวก พ่อค้านะ ก็ ก็ว่าแล้วก็เปิดเลย เผื่อจะเจอ ของลีลี เราคงต้องทำ airlock เพิ่มตรงนี้ เพราะว่าเราจะย้าย iPad มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ทำป้อมปืน เฮ้ย วันนี้อย่างน้อยวันนี้ลมแรง ใช้ไฟไปแค่ก้อนเดียว ใช้ถ่านไปก้อนเดียว อะไรประมาณนั้น ส่วนโซนนู้นเนี่ย ให้เป็นโซนผลิตพลังงาน โซล่าทรงโซล่าเซลล์เราจะอยู่แถวนั้นหมด อย่างน้อยเราเห็นข้อดีของข้อดีของ engineer นะ ว่าเรามี engineer เยอะเนี่ย มันมันจะดียังไง ก็คือเนี่ย จาก part ที่แล้ว มีอุกกาบาตร่วงห้องนี้ถูกไหมทำให้ห้องเนี้ย เน่าไปเลย แล้วมีคนนอนอยู่เว้ย คือปกติเนี่ย ไอ้ห้องนี้เนี่ย ตอนนั้นเรามี engineer แค่สามคนถูกไหม มันลงห้องนี้เหมือนกัน คนนอนอยู่เต็มเลยจ้า ตายทั้งห้องเลยจ้า คือเรามี engineer แค่สามคนไง แต่เนี่ย โชคดีว่า engineer อยู่แถวนี้พอดี มันวิ่งมาซ่อมเว้ย อากาศเข้าไปเลี้ยงไอ้พวกนี้ทันพอดี รอดครับ สุดยอด ผมนี่ยิ้มเลย ในห้อง อ๋อ ห้องเก็บของ ลิ้มจะเอาอะไรไปเก็บ ออกซิเจนเหรอ โอ้ ออกซิเจนเหลือๆ ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันจะมีการปล้นกันหรือเปล่านะ เออก็ท้าทายเกินไป นี่เพิ่งเพิ่งเพิ่งตื่นมาได้ชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ย โอ้ย เสียงนี้ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ โอ้โห ตามเบลเลอร์มึงมามึงมาคนเดียว โอ้โห ให้ตายเถอะ เหมือนว่าเราเราจะมีวิธีแบบไม่ต้องใช้ไฟ แต่สามารถผลิตออกซิเจนได้ก็คือ นี่เลย นี่ต้นไม้สามารถผลิตออกซิเจนให้เราได้ นั่นแหละ แต่มันก็จะเปลืองน้ำไปด้วย ซึ่งน้ำเนี่ยเราก็มีไม่พอใช้ คือมันต้องมีให้ต้นไม้แล้วคนก็ต้องกิน ก็เลยแบบ เสียไฟดีกว่า นะ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าจะใช้ไฟผลิตอ่ะ เปลืองไหมเปลืองนะ น้ำเนี่ยไม่ค่อยมีใครใช้อยู่แล้ว คือถ้าเรามีแท้งอ่ะ โอเคเลย เราผลิตมาห้องนึง คือเนี่ยกำลังคนเนี่ยเราผลิตอาหารได้เยอะอยู่แล้ว แบ่งกำลังผลิตอาหารไปสัก นิดนึงอ่ะ สักสาม สักชุดนึงสี่ต้นอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะผลิตได้ ผลิตออกซิเจนได้สักเท่าไหร่ นะ แต่ถ้ามีแท้งน้ำอ่ะเราก็โอเค และอย่างน้อยคือแบบถ้าแท้งเริ่มลดเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วว่า เฮ้ย กูต้องเพิ่ม เพิ่มน้ำแล้วนะ อะไรประมาณเนี้ย แต่ไงตอนเช้าเราก็เหลือๆไฟเนี่ยโห สองเท่า แบ็กอัพทำไปเถอะ มีกินมีใช้อยู่แล้ว ชาตินี้ยันชาติหน้า เฮ้อ พูดว่าก็เหนื่อย เอาชิบหายแล้วไง โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะลด ให้มันเป็นสีแดง ให้หมด เพราะว่าเราจะเอาคนมาเพิ่ม ว่าน่า น่าจะเกินพอแล้วล่ะ ไอ้สำหรับ เอ่อ เดี๋ยวนะ <laughs> เนี่ยสละไว้เนี่ย น่าจะ น่าจะเกินพอแล้วล่ะ เกินความต้องการแล้วล่ะ เพราะว่า คือมันต้องใช้ในทุกงานนะ อย่างทำไปเป็น ซี พี ยู เนี่ย มันก็ต้องใช้นะ แต่บางทีคือคนมันไม่ค่อยผลิตไง work work เรามี มีไม่พอ ขนาดมี ยี่สิบเอ็ด คนนะ ก็ยังไม่พอ โอเค กำลังผลิตอาหารเราได้เยอะขึ้น อย่างน้อยแล้วก็ เอาคนมาอยู่ได้อีก บ้างบางส่วน แต่ตัวเนี้ย ห้องนอน ห้องนอน ห้องนอนเลย เอ่อ เหล็ก โอเค อืม ยังไม่อยากสร้างเลย ขอนี้แล้วกัน โอเค คือผมยังแยกไม่ออกว่าห้องเนี้ยกับห้องเนี้ยมันมีประโยชน์ยังไง มันแตกต่างกันยังไง แต่คงต้องไปหาก่อนละว่า ว่า ว่า อ่า มันแตกต่างยังไง เอาเทรดมา เทรดมา ลำใหญ่สิด้วย โอ้ สี่ร้อย ห้าร้อย ตายเถอะ เอาลองเอาสักอันหนึ่ง เอาไปเลย ห้าร้อยแปดสิบ โอเค โอ้ ลองสโตร์ หมายความว่าไงวะ หมายความว่าไงวะ <laughs> งง อืม ช่างมัน เอาเป็นว่าสะสมแล้วกัน ใช้เป็นน้ำได้เลยเนี่ยตอนเนี้ย เออ อ้าว การ์ด โอ้ย การ์ด ตายแล้ว การ์ดน่าสงสารจังเลย ขอการ์ดเพิ่มได้ไหม การ์ด การ์ด กับหมอ โอเค โอเค มันมีการปล้นจริงว่ะ เออ หมายความว่าไงวะ โอ้โห สิบสองคนให้ตายเถอะ มึงจะมาปล้นฐานกูหรือเปล่าเนี่ย โอ เค หมอ หมอกูไม่พอ หมอกูไม่พอ โอ้โห ตายแล้ว เดี๋ยวนะ มันค่อยๆลดปะเนี่ย เออว่ะ เอวังเลย เทรดเดอร์ อ่ะ กูยอมขาดทุน เอ่อ ไม่เอาละ เพื่อกล่องพยาบาลสามอัน ดูแล้วกำลังให้อยู่เนี่ย แย่งกันเข้าแย่งกันออก แอร์ล็อกนี่ยังฮิตเลย เอ้า ตายกันหมด ให้ตายเถอะ ช่วยไม่ได้สักคน บางทีเราเพิ่ง เพิ่งเห็นความสำคัญของกล่องพยาบาลนะ <laughs> แต่หมอมันก็ไปทำอะไรอยู่วะ มันไม่ทำ มันไม่ผลิตกล่องพยาบาลเลยอะ งอแงเหรอ ถ้างั้น ไม่สนแล้วนะ ทำห้องนอนใหญ่ไปเลยนะ ห้องนอนรวม โอ้ ชิบหายแล้วไงไฟ โอ้ รถอย่างรวดเร็ว เวรกรรมแล้วไง เออ มาวกที่เรื่องไฟอีกแล้ว หมดอย่างรวดเร็ว ดูเวลาสิ มันจะทันไหมอะ มันจะทันเช้าไหม โอ้โห สองร้อยเก้าสิบ ไปเลย ปิดเทรดครับผม ไม่รับใครด้วย รับคนเพิ่มอย่างเดียว ทันไหม เช้าแล้ว โซล่าเซลล์ให้ไว โซล่า เฮ้ย ขนกล่องพยาบาลเข้าไปข้างในที่เฮ้ย นี่อุตส่าห์ไปแลกมานะเฮ้ย อ้าวเฮ้ย เราจะสร้าง backup แบบบ้าพลัง เราจะสร้างแบบเยอะมากๆ ค่อยมาลิงก์ที่หลัง เออ เมื่อกี้มันวืดอะไรนะ อ้าว ใคร ใครเอื้อ อ้าว เวิร์ก ตายห่า เวรกรรม ไม่มีข้าวให้กินเหรอเฮ้ย ทำไมวะ ห้องมันไกลมากเลยหรือไงวะเนี่ย ถึงกับขั้นหยุดเลย อืม หอใต้อีกแล้ว เริ่มถึงจุดดับแล้ว เออ เราจะแก้ปัญหายังไงดีวะ มันเดินไกลเกินเหรอ หรือว่ายังไง หรือว่าเราสั่งมาทำงานเยอะไป เออ โอเค แล้วของเราเริ่มชิบหายแล้ว เริ่มชิบหายแล้ว ไปคนละ อันนี้ก็จะไปคนละอ่ะ โอเค เซฟนี้น่าจะเริ่มชิบหายแล้วครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะไปวางแผนใหม่แล้วก็ เริ่มใหม่แล้วกันเนาะ แต่อย่างน้อย เรา ได้รู้ละว่า ได้ได้รู้อะไรหลายๆอย่างแล้วว่า ไอ้นู่นใช้ยังไง ไอ้นี่ใช้ยังไง นะ อย่างน้อยก็เนี่ย รู้แล้วว่ามันมี auto repair รู้แล้วว่ามันมีการปล้น รู้แล้วว่า อาหารพวกเนี้ย จะรอเครื่องพวกเนี้ยไม่ได้ แม่ง ตอนแรกก็งงว่า เอ๊ะ ทำไมต้องแปรรูปวะ ทั้งที่ไอ้ ไอ้เนี่ยมันยัดเครื่อง ก็กินได้ละ แต่อย่าลืมว่า เอ่อ มันต้องรอดิ คืออันเนี้ยมันทำมาแล้วก็ เอ่อ อารมณ์แบบประมาณกินได้เลยอ่ะ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่กิน หรือว่ามันจะต้องเอาใส่เครื่องนั้นทีนึง เพราะเนี่ยดูเนี่ย ของเราก็มีครบนะ แต่ทำไมมันไม่กินกัน อืม อันนี้หมายความว่าไงวะเนี่ย อืม คงต้องหาคำตอบกันอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวพักนี้ผมคงไปเล่นเกมอื่นก่อน ว่าเดี๋ยวจะหาวิธีแก้ว่าจะ ดูแลมันได้ยังไงเนาะ แต่ stat stat บางคนนี่มันก็โอเคนะ แต่เนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไม มันถึงไม่กินอะไร หรือว่าเครื่องมัน ช้าไปเหรอ เนี่ยมันก็ไม่กินนะ เอื้อ ต่อหน้าเลย ให้ตายเถอะ โอเค ถ้างั้น เจอกันใหม่ พอดีเรื่องไฟก็ห่วยแตกอีกต่างหาก เอ่อ อย่างน้อยไปคิดแผนมาก่อน แต่แล้วเสียดายอย่างหนึ่งนะ คือว่าพื้นที่เนี่ยแม่งติดกันหมดเลย แม่งเสียดายมาก โอเค งั้นเจอกันใหม่ part หน้า เมืองหน้า เมืองใหม่ และอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ